เอาล่ะธรรมดาเนาะพ่อเนาะ มีส่วนสู่อย่างนั่นล่ะ หมวดอีพ่อกะอย่าเสาเปิมตีผู้สอยเด้อพ่อเด้อ เพราะว่าหมอสอยกับหมอลำกลอนเป็นของคู่กัน ผู้ฟังกะมักไปหลายอันหลายแนว เพิ่นว่าเว้าเพิ่นพวกหมอลำกะร้อยอันพันอย่าง ให้ว่าเว้าเพิ่นพวกหมอลำกะร้อยอันพันอย่าง อยู่ดอกแม่สารพัดต่างๆ สำปอยสำปีของลำเล่นของอีดีปนเปเทดัง คันเว้าเรื่องการลำนี่แม่ มื้อจังหนึ่งกะจังดีได้เดียว มื้อจังหนึ่งกะพอปานคนเมาดอกหลงหัวหลงก้น จักปะเราหรือรุ่นไปตามเรื่องตามเล่า เดี๋ยวนี้พอข่าวไปรอรอจักหน่อย เดี๋ยวนี้บ่ทันได้เฮ็ดแฮงเด้แม่ เดี๋ยวนี้ลำค่อยๆ ถ้าพวกคนฟัง คันไปลำมันจังหนึ่งนั่นแม่ แม่จักว่าหยังต่อหยัง เทิงแซวอยากได้ เทิงพ้องอื่นมาใส่กะพ้องเสียงตบมือ การทางลำก็บ่คือตีขอแค่ จักว่าแม่นหยังแน่โลด เทิงฮ้องเทิงโห่เด้แม่ ไปบ้านกะได ให้ว่าบ้านจังหนึ่งกะได เทิงเหล่าเด็ดเหล่าโท เทิงแซวเทิงม่วน เทิงผู้ฮ้องผู้สวนนี่ผู้โสดผู้ซอยบ่ย่อยตามเรื่อง จังซี่ล่ะแม่ ฝนตกลิ้นใส่ตัวหนังสือ มันเลือบมันก็เลยบ่ชัด ให้ว่าเฮียห้ามตามเรื่อง ผู้จังหนึ่งกะสอยใส่เครื่องเด้แม่ คันผู้เพิ่นจังไรกะย่างไปสอยใส่เครื่อง คันผู้จิตอยากอายกะย่างไปสอยนอกวง แต่ว่าคันไผสิสอยมื้อนี้บ่ตกหมอลำลงให้สอยเลยบ่ว่าเด้อ อย่าสาวสอยสวนกับหมอลำมันบ่เป็นตาฟัง ให้ว่าบ่ตกหมอลำลงให้สอยเลยบ่ว่า แต่ความสอยกะอย่าเอิ้นมาด่าใส่พวกหมอลำของไผขาวไผดำให้ตีกันอยู่ลุ่ม โดยมากพวกคนหนุ่มได้ขอโทษหลายๆ เด้อแม่ บ่เพื่อนพี่อมนี่ลาวบ่อายดอก เพราะว่าลาวเป็นผู้ชายมักหยังสอยโลด แต่อย่ามาลงโทษนี่หมอลำผู้หญิง เคียดไว้พอปานลิงเด้อคนเคียดไทย เคียดแล้วก็เป็นตาหน่ายลางอีเศร้าลำเด้แม่ สอยมายีมาย้ำลางคนกะเคียดหาว่าเว้าส่อเสียดสมบัติผู้ดี แต่ว่าเว้าพื้นเคียดบ่แม่นหมอลำทองปนเด้แม่ หมอลำทองปนนี่บ่เคียด คันสอยมาข่อยสอยตอบโลด อาบาดผู้เคียดแม่นไผว่าตีแม่นหมอลำทองดี ลาวไปลำบ้านติ้ว พุ้นหมอลำทองดีทางอำเภอแวงใหญ่พุ้นบ่ไกลเฮาดี ลาวไปลำบ้านติ้วเด้แม่ อันเขาก็เลยสอยด่า แต่ว่าความสอยนั้นก็บ่ขี้ริ้ว พอไปพอมา เขาสอยขึ้นเขาว่านกกระทาสีนกคุมลี พวกคนฟังอยู่นี่เอ้ย สีหมอลำเขียดหน้าแดงหน้าดำไปถึงลูกถึงเมีย คันเขาสอยมาจังสันหมอลำทองดีเลยเซาลำตั้งแต่เขาสอยผิดหู บาดนี้พวกคนฟังเลยบ่มีแนวดู เขียวเขียนกันวุ่น พวกคนฟังพามุนเขียวขอดกันไหล เทิงพวกเขียนจดหมายขึ้นมายาแม่ ให้ว่าไทบ้านติ้วนั่นจักอยากฟังหยังแน่เด้อ เทิงอยากฟังเพลงหมอลำทองดีละเลยว่ากะเทินให้เสียงหมอลำเอาเองโลดสาว่าเจ๋งเขียวให้เจ้าให้เลี้ยวเด้งเดาไปเลย ลูกให้ลูกเคยหลายแนวเซลสากะดีอยู่นั่นละ กะถืกทาดคนฟังอยู่ดอกเนาะแม่ แต่ว่าพวกหมอลำกะมีบวกมีวัง มองขึ้นมองคุมจะได้เป็นมองยมมองเจ้ามองสาวขึ้นหันบ่พอเข้าเจียสามเจียสี่ ผู้ลางคนนั้นเที่ยวให้จูดให้จี้เด้งเดาเข้าแค้น เที่ยวให้แย่ให้แย้นให้เด้งเข้าเดาเข้าซายังพวกพวกเว้าเขาบ่ม่วนคือลำกะเสลูกสิคำหาทางหาไป ให้ว่ามันบ่ทันแจ้งง่ายดอกเนาะแม่ คันตะเว็นบ่ขึ้นรับรองว่าบ่แจ้ง มันบ่ทันแจ้งง่าย เฮาสิฟ้าวไปหยัง เว้าส่วนหน้าส่วนหลังหมอลำมันก็ลอยย้อนก็ย้อนค่อยๆ เสียว่าลีลา เขาเบิ่งนาฬิกาจากหั้นฮอดหั้น ควรสิว่ากลอนสั้นหรือว่ากลอนยาว ฮอดบ่อนสาวนี่หมอลำก็สิสาวไปเลยอาดลาด แนวหน้าบ่ทันขาดมาเกี่ยวให้กันดำ แนวบ่ฮู้วิธีนำเกี่ยวกันซื่อๆ